แต่ว่าเติ้นอย่าลืมว่าน้องสาวฉันมีตังค์สามสิบล้านนั่น ต้องแต่งงานในสมเกียรตินั่นแต่งงานน้องสาวฉัน ต้องแต่งงานในสมเกียรตินั่นแหละ ทีนี้ต้องบอกแขกแจกการ์ดถึงการ์ดต้องพิมพ์มาตั้นยาวแค่ซอกเลย ถึงถึงไอ้นี้ซองไงใส่การ์ดเชิญนั้นต้องเป็นสีขาว ถึงแค่มุมซองมันต้องมีนางฟ้าถือดอกไม้โปรย นางฟ้าถือดอกไม้โปรยน้ำมันซองไอ้ร้อยแก ฟังเรียกก่อนตา ถึงวันแต่งงานเจ้าบ่าวมันตั้งสักสามวันสามคืนก็ได้ ตายดีเห็น รู้จักคนเติบเติบเข้าหานายเนี่ยก็เล่นพ่อเล่นผายในงานได้เลย พอเสร็จแล้วก็เตรียมหมายพร้อมแล้ววันแต่งงานปล่อยโลกำพลึกกำไร นั่นเมื่อหัดเดียวขวางให้จบก่อนนะ คนมีตังมันต้องเป็นสิริมงคลต้องง่ายฐานเลย เสร็จแล้วบอกครบสามคืนแล้วป่าเจ้าสาวมาบ้านเจ้าบ่าวอ่ะป่าเจ้าบ่าวมาบ้านเจ้าสาวเลยมาเรือนอ้อ ถึงเรือนอ้อต้องทำแบบยุโรปอุณหภูมิติดลบยี่สิบองศา อุณหภูมิติดลบพันพื้นหลายแก้วอ่ะมึงกว้างไปเล่ที่ นั่นแหละ ทีนี้ต้องทำเป็นยอดโดมสูงเลยเผื่อจะเอ่อ เอ่อเพราะบ้านที่เป็นในยุโรปติดลบหกสิบองศานี่ก็ต้องก่อไฟข้างใน ทีนี้ควันไฟได้ขึ้นทางยอดโดมมันแหละเข้าใจไหม นั่นเหมือนเดี๋ยวฟังไปก่อนที่ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวอ๋อต่างขึ้นลงต่างลงลงทั้งสองทางใหญ่แค่ขึ้นส่วนกัน พอขึ้นเสร็จเคารพเจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จแล้วแล้วเสร็จแล้วพอตั้งดอกไม้ถึงกันลงไปทางอีกทางหนึ่ง นั่นเมื่อหาดเดียวจากฟังมันคอเท กาพอเสร็จแล้วพอว่าแขกเรือเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างกลับได้แต่ว่าก่อนกลับมันปล่อยโลกกำพลึกได้ตรงนั้นนั่นมางานซบเดียวตาแต่ฟังให้จบก่อนตา พอแขกเรือจบหมดแล้วประตูเรือรอก็ปิดตูหน้าปิดตูหลังเลยทีนี้ พอปิดตูหน้าปิดตูหลังถึงก็ก่อไว้ข้างในแล้วก็มันเย็นนี่ก็ไว้สักคืนแล้วเจ้าบ่าวในอ๋อ ปิดตูหน้าตูหลังพอรุ่งเช้ามันยายทันนกกาบินข้ามมาถึงกับป่าเจ้าบ่าวห่อผ้าข้าวไปตั้งหน้าพอฐาน แหมมหันมาเผาแล้วมัน เจ้าบ่าวมาผ่อนทีนี้ ผันเพื่อเอาไม้อ่ะน้องเคยไหนอ่ะเสียบเปล่าๆไอ้แหมม อ้วนนึกเล็กทีแรกเลย ซองบัดชุนสี่เก้ายาวแก่ซอกแก่มุมซองมีนางควาโปรยดอกไม้เปลกเปรต ว่าป้าแกนใจองค์ พอแล้วแล้วตอนนั้นนั้นเออขอโทษนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่พี่แก้วพี่ทองพี่ชายของผมพูดยาวไปนะ และคำพูดอาจจะไม่เหมาะสมแต่นิสัยแกก็อย่างนี้ครับ ชอบพูดเล่นสนุกสนุกบางครั้งก็ไม่รู้จักกาลเทศะแต่แกสองคนก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะครับผมชื่อนิรันดร์นะนิรันดร์ครับ ชื่อนิรันดร์ครับ นะฮะ อาชีพทำนาทำสวนทำสวนปาล์มเล็กน้อย แล้วน้องหญิงเป็นใครมาจากไหนล่ะครับดูจากรูปร่างผิวพรรณลักษณะกิริยามารยาทคงไม่ใช่คนบ้านนอกคอกนานะฮะ ไม่ใช่คนชนบทแน่นอนนะฮะ เอ่อคงไม่เหมือนพวกผมหรอกฮะใช่จ้ะ ดิฉันเป็นลูกสาว ร้านขายผ้าที่ในเมืองหลวงนะคะชื่อพันธิพา สองคนนั้นน่ะพี่เฉยพี่ภูลซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ เอ่อ เราอยู่กันแต่ในเมืองนะคะ ที่เจริญแต่ด้านวัตถุสถานที่มันแออัดไปด้วยคนทำแต่งานแย่งอากาศกันหายใจล้วนแต่สารพิษ เลยอยากจะมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์ใช่บ้างนะคะแล้วพวกพี่ๆจะไปไหนกันเลยจ๊ะคนหลังชื่ออะไรคะยอดทอง ยอดทองครับ เจอยอดทองนะแต่ว่าปักหัวเขาเรียกเล่นๆกันตามบ้านพวกพี่ๆน้องๆถ้าว่าคนนอกเขาเรียกสมพงษ์ครับ คุณสมพงษ์ครับไหนไง อย่ามั่วนะต่อหน้ายิ่งกูแทงเอานะ ไอ้ป่านนี้หน้าเมียครบชิงกันแถว <laughs> ชื่อสมพงษ์เลยค่ะสมพงษ์ครับ ยอดทองสมพงษ์ก็มายอดทองเชื่อมันมาบ้านเราเลย แหม เชื่อมันมาบ้านเขาแต่โอ้ <laughs> คุณสมพงษ์ ครับ นี่คุณหลังชื่ออะไรล่ะจ๊ะชื่อมานี่ครับ ชื่อร้อยวะชื่อมานี่ เกี่ยวกันครับเจ้าที่แก้วมัน เดี๋ยวมานี่ไม่แปลว่าแก้วโอ้เออโอ้ ปัญญาและเด็กวันคัน ซอยเด็กวันคันปัญญาเป็นยังมึงเล่หมดคุมแล้ววันคันเหมือน กูวันกูปัญญาและเด็กวันคันกูขึ้นโรงเรียนประถมได้เลือนชันโนทองแกปัญญามึงนี่เออจากชั้นน้อยจากป.สามขึ้นป.ห้าไม่เหลือนขึ้นป.หนึ่ง ท่านเมื่อเหลือนลงไม่ใช่เหลือนขึ้น ชื่อสีแก้วสีแก้วครับบัตรประชาชนนั้นชุ่มปองครับ คุณชุ่มปองครับ ไหนไงคุณชุ่มปองคุณต๊อบบลอ แล้วคุณกำลังเชื่ออะไรเหรอฮะ ใช่ครับ เชื่ออะไรฮะใช่ครับ โอ้ยเหยียดแม่มหน้าแทงใช่ เราทำแล้วเชื่อว่าสู้มันชื่อเพลอ ใช่เหรอคน ใช่ ห้าเรื่องเนี่ยเบานี่เหยียดแม่มกวนนี่ ว่าจ้าน่ะเฉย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 ไม่ใช่ยืนเฉย โอ้เฉยเฉยอันเลยบ้านอยู่ในสีชนลูก อยู่หมวก ตำบลเข้าน้อย เมียชื่อจ้วง ชื่อร้อยว่าเมียจ้วง แค่ที่ชนเขาน้อยกับชายก็เรียกเฉยหนำเฉยแทง เรียกพรื้ว่าเชยน้ำเชยแทงคือเขาว่าว่าจ้านั้นกลัวเมียเปลี่ยนน้ำร้ายนั่นแต่งซักเองน้ำเองเชยน้ำเชยแทง แต่มันกลัวจริงกับเมียกลัวอะไรอะเมียเมียเธอเอาไปแต่กูจะได้ตายอ้องดิแต่อย่าพาเมียกูมาอ่ะ คนลั่งกูว่าน่าเป็นกรรมการมวยตรงนะ ใช่อ่ะอ๋อไม่คิดหนักมวยเลย ยกที่หนึ่งขังเข่งนะถึงกับกรรมการอยู่ยังแคว้นเนาะ แม่ม เอ้กูเป็นกรรมการมวยแคว้นนี่อยู่ยังอ่ะ แต่ถ้าพูดถึงมวยกว่าป้าเนี่ยใช่ ชกไม่น่าแพ้ มันเพื่อมึงแล่เชื่อคนคนวันไปเลย เออ เอาพี่เดชเชื่อขึ้นมา นกเอา สองคมมาเลยชกแพ้ดิ แต่กูต้องเป็นมวยกว่าป้ากูเฉือเผื่อไม่สู้ต่อยเฉือเพื่อทีเดียวตาย เฉยเฉยเผื่อเชี่ยว อย่างมึงเคยเป็นมั่งแล้วหนังมวยเป็นแล้วอ้วนเฮ้อนี่ทองซิ่งยอดซิ่งหน้าสองวะ ไอ้ไรวะทองซิ่งหน้าสอง อดีตน่าเป็นแมงดามึงทำอะไรไม่แน่ ว่าบ้า ชกว่ากี่ควายดองยี่สิบแปด ว่าบ้า ยี่แปดคนเออแพ้นากี่คนอ๋อไม่คุยไล่ควายต่อยมาต้านเลยเออแพ้กันเล่นสองคนตอนเลยนอกนั้นแพ้นกเพนละ เรา แต่อันและที่อันกว่าป้าทุกหยิกลงทิ้ง ทุกไหลลงพันเพื่อคือพันนี้กูเป็นตาแดงพอดี เป็นตาแดงเออเป็นตาแดง น้ำตาเจ็กเจ็กขี้ตารุมชุ่มแก่แก่ดวงตา แต่ขูต่อสู้กูมันเป็นกลากแก่คอ เป็นกลากเออทีนี้กูมวยเข้า นี่กูตัวสู้มวยมัด มึงมวยเข้าเขาตัวสู้มวยมัดเออ บอกขังเข่งกูเข้าไปอีรวบคอมาตีเขาเหยียดเหมียมกลากเว้นเว้นเลยตา กูว่าขี้คลาดติดกากไม่สู้เข้าไปกอดคอมันนี่ต่อยกูว่าคลาดติดตาแดงเหยียดเหมียมเต้นไปเต้นมาหายกตกไหลลงหา ไม่ต้องต่อยไม่ต้องต่อยฮะแต่ไว้กูหนานกทิ้งกว่าป้า ขังไม่ทันเข่งนกเลยใช่ พอเขาเรียกกูขึ้นเวทีป้าป้ากูขึ้นเวทีไปยืนท่ากู เตรียมไว้ครูไอ้กูต่อสู้กูต่ำพอได้ ใช่ มันอยู่ฝ่ายมุมน้ำมัน ขึ้นเวทีถึงโดด ข้ามไส้เวทีขึ้นเวทีอย่างมันตีนแม่กองกับไส้เวทีปึ้งเดียวหลัดลับเลยกูหนาเลย <laughs> ไม่ทันจกที่หนาเร็ว มึงมึงจกแต่เรากูตั้งเจือให้ไม่แพ้ทีนี้เจือเพื่อสามารถวินหลวงเจ้าหม้อดิน เจอเปรตเปรตเพะ นี่คุณจะไปไหนเหรอจ๊ะคืออย่างนี้ฮะผมชื่อนิรันดร์พ่อชื่อพรแม่ชื่อพินนะ อยู่บ้านชนบทชุมชนชายขอบพวกผมทำอาชีพทำสวน ปาล์มสวนยางเล็กน้อย แต่พืชผลทางการเกษตรมันตกต่ำนะฮะ เดี๋ยวนี้ ขายยางสักกิโลหนึ่งซื้อปลาทูไม่ได้สักสักกิโลเลย แล้วคิดจะเปลี่ยนงานเสียใหม่นะเธอนะ คิดว่าจะเดินทางไปหาขายแรงงานเพื่อจะหางานทำมันจะดีขึ้นอ๋อผิดแล้วอันแล้วผิดแล้ว อยู่ในชนบทนั่นดีแล้วในเมืองเวนหาว่าบ่าเออ อยู่ชนบทเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดไว้ขายไก่อ่า ไก่ราคาเห็นไหม ถูกรัฐบาลเนี่ยขึ้นราคาไก่ไก่ไม่เคยตก งั้นได้เนี่ยพวกครูใกล้รวมกับพวกครูและครูมาโยบานเรากันกัน เราใกล้ไก่สู้ใกล้ป้าตัวอยู่ตัวอยู่ร้านใกล้ป้าไม่ใช่เออมันเลยฮะเลยเอาไก่มาใกล้พร้อมกับป้าจ้ะกันไก่ขึ้นกับป้าขึ้นเนี่ย ถ้าไก่ลงกับป้าลง มันเล่นกูชอบเปรียบไปบาวันตายโอ้ เออ ว่าจะก็ไปหางานที่ในเมืองเหรอจ๊ะใช่จ้ะอ๋อคุณนิรันดร์ครับ ก็ดีแล้วแหละจ้ะ เพิ่นไปรู้จักคนเยอะแยะในเมืองเจ้าของโรงอุตสาหกรรมแล้วแล้วจะมี นายจ้างเยอะแยะที่รู้จักฉันยินดีจะเป็นนายหน้าให้ค่ะถ้าเป็นนานะนายหน้าให้เหรอค่ะ โอ้นั่นก็ดีสิครับนะ แล้วคุณจบอะไรมาผมจบแค่ มัธยมปลายครับมหกมหกครับ แล้วพี่คนหลังอ่ะ <clears throat> ปหนึ่งปีสี่ครับ อะไรวะ ชอบไปได้ปหนึ่งปีสี่ ปั่นเปรี้ยปหนึ่งปีสี่ตกสี่ปีซ้อนเลยอ๋อ ตั้งคราวคราวเพื่อมึงเกว่าลุย นั่นตกลงนะพี่นะตกลงครับไปเดี๋ยวนี้เลย จ้า <coughs> ตาต่อตามาประสบกันนานี้ได้พบพัก รักศักดิ์ศรีมีความหมาย ผิดสวัสดบาตาใจนูนา ตัดสินใจไปด้วยกัน พบพอจะขอแต่ง รวมทุกข์รวมสุขสันต์ คนปากหวานรำคาญครัน เราผู้ดีคิดที่ตายกลัว เชื่อไม่ได้ชายปากหวาน รักไม่นานก็ผิวเหมือนเปลือกตัว